เฮ้ย
ไหน
Hello guys, it me Gojo
เฮ้ย คุณได้เหรอ
พวกคุณ
เขาก็ได้
เฮ้ย
เขาก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
VIP 2เฮ้ย
ใช่เหรอ มันแจกเหรอ
เฮ้ยไม่คุณเดี๋ยว คน สังเกตคนไทยอาจจะ
Blade ball ตอนนี้มีการ
คนไทยอาจจะ try
เฮ้ยได้หมดเลย ได้หมดเลย
คนไทยอาจจะ try hard จัด
เฮ้ย Blade ball ตอนนี้มีการปรับใหม่
VIP ซอส
แจก
มีอีเวนต์ไทย
เฮ้ยอะไร
reward อะไรสักอย่าง
โอ้เราว่าเราจะไปเติมเฮ้ยคุณชุดบางละ
เฮ้ยสุดยอด
มา
จันบางละจัน
บางละจัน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 แตกใช้เฟดบายพาสไม่ได้ใช้
เลย
อุ้ย
นาน
เฮ้ย เราโคตรชอบดาบ
ลืมเลย
VIP เลยอ่ะ
ไทย reward เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
เขาไม่ด่า VIP นะคุณอะเขาลองใช้หน่อย
เฮ้ยโอ้จริงด้วย
คุณมันมีเอฟเฟกต์ตีไหมเราอยากรู้อย่างเดียวเลย
นี่ไงเราดู
มันมีเอฟเฟกต์เวลาตีไหม ถ้ามีเราชอบมาก เราอยากได้ดาบ
ไม่มี
อ่ะเราอยากได้ดาบที่มี
สำหรับเขาสำหรับเขามัน mid life crisis มากอะ
คุณดาบอะไรอ่ะ
ด่านใหม่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณด่างมีนานแล้ว
อะไรเหรอไม่เห็นรู้อยู่
ใครใช้เทเลเกอร์นิด
เฮ้ย
คุณเราเล่นในมือถือแล้วโคตร
ปัง
try hard เลย
เย้ มานี่เลย
โอ
อันน้ำรวย้น้ำรวยน้ำรวย
ไอ้ มานี่เลย เออ
ในมือถือกาก
เฮ้ย เอ้ย
นี่เลยไอ้มันนี่เลยไอ้
เนี่ย อืมมาสิ
นี่เลย
ไอ้มีบอกไอ้เฮ้ยอันน้ำรวยน้ำรวย
นี่เลยไอ้มันนี่เลย นี่เลย ไอ้มีบอ ไอ้มีบอ
โอ้ย
แล้วมีอีกแล้ว
เอ้ย นี่ไง Exclusive Source for Exclusive People เฮ้ย
Exclusive people ทำไมอ่ะทำไมพวกเรา
คนไทย
exclusive อ่ะ
ไทยหรือเปล่า
ไม่คุณไม่คุณคนไทยไง
เออ เพราะไทยติด leaderboard
เออ เอ้ยต้อง
โอ้
โอ้ย
ขอบคุณ leaderboard นะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห
โอ้โหการ
แล้วชอบเคี้ยวมากกว่า
คุณดู คุณโฮมเมื่อกี้โฮมโดน infinity ตอกอะ สดๆเลยแบบเจ็บตูด
ที่พูดกันอยู่ซ้ำๆไม่สำคัญกันบ้างเลย
คุณคุณ คุณปรากฏว่าทุกคนในเกมได้หมด
คำที่บอกกัน
เออปรากฏ
พูดกันอยู่ซ้
เออ ปรากฏทุกคนได้หมดเลย
ๆไม่ใช่ว่าพวกเราเข้าตอนอันนี้นะ
เออ
I love Thailand I love Thailand
แบบเข้า
I love
ไม่ใช่พวก
ไอเลย
Thailand.
เราเข้าตอนที่แมป มันเพิ่งแบบแจกของพอดีแล้วพวกเราก็ได้เหรอ
My name is Cristiano Ronaldo เอ้ยอะไรจะเกลียร์อะไรเขารู้นะโอเชียน
กูโดนเกลียน
นี่
เขารู้นะโอเชียนไก่เหรอ
ตีไปก่อน
โอเชียนเล่นในมือถือ
ตีไปก่อน
แล้วเราก็เล่นในมือถือแล้วเราก็แพ้เพราะเราขี้เกียจพี่พี่ปูปู
ตี ตี ตี
อ่ะมีด้วยเหรอเอ้าแค่โอเชียนเป็นว่าเหรอเขานึกว่าตายแล้วนึกว่าเหลือสามคน
เออ
เออเออนั้นก็ตายแล้วเหมือนกัน
มัน
เอาโอเชียนไก่ไง
โอเค สุดแล้ว
โอ้เพราะโอเชียนไก่เขาเลยเริ่มตายเลย
เฮ้ย
การเขา หลีงาเยเงากางะงะงะ
นี่
อ่า
เด โดคี โนซึ
เฮ้ย
ดาเก
สวย
โซโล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 
แล้วแล้วแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้
โซเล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 
ว สวยสวยแล้วโอ้นั่นแหละ
เย้
มอยมอยมอย
เนี่ยคุณเขาชอบด่าวันนี้สุด
เฮ้ยได้โอ้ยมันมี skill ฟอร์ดจริงด้วย
มอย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 
วอท
โหต้อง ทุกคนต้องขอบคุณคนไทยที่คนนั้นที่โคตร try hard นะครับ
สรุปประเทศอื่นก็ได้
เออ
โอ้
พวกคุณได้
ไม่ควร
พวกคุณได้ VIP ซองกันไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้
ได้สามอย่าง
แล้ว เราพวกเราเป็น VIP member ตรงไหน
เออ
เออ
ชึบ อู้
การรู้ไหมมันน้ำลายน้ำลายมากเลยนะที่คุณใช้ซิลิคอน
จริงเหรอ
อ้าว
โอ้
โซเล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 เอ้ยทุกคนทุกคนทำสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแล้วสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
เราเล่นในมือถือมัน
เร็ว
try hard
เอา เอา
อ้าว สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
เอา
เฮ้ยดาบไทยสวยนะเนี่ย
ไหน
สวยอะดาบไทย
ต้องขอบคุณคนไทยที่ try hard มากๆนะคะทุกคน
<laughs> เราชอบโมเดลไอ้ตัวนี้มากเลย
ไม่คุณดูดิ ไอ้ตรง global คนไทยเยอะสุดเลยนะ
อืม
ก็ใช่ไง
วินเยอะสุด
เอ้ยไม่ ไม่มันมีคนกัมพูชาหนึ่งคนเรายอมไม่ได้
เดี๋ยว
แคมโบเดีย
กัมพูชา
<laughs> เควินเป็นคนเขมร
<laughs> มาเราจริงละ
เย้
กดแล้วกดแล้ว
<laughs>
ทุกคนต้องเชื่อในพลังกุ
เมื่อคน
กัน
เออโอเชียนอยู่ไหนก่อน
เฮ้ย IDK มาโปรดจอยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนลุมมาปวดทุกคนลุมมาปวดลุมมาปวดลุม
ใช่
เอ้ย
มาปวด
เฮ้ยคุณ
ตอนนี้นะตอนนี้พวกเรา
เย่
คุณลองดูตรง
วางแผนกันเพื่อลุมมาปลด
คุณ คุณลองดูตรง Playtime Reward ดิ
พี่ทำไหนอะพี่ทำ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาแกล้งไป
อ๋อเอ้ยนี่ เฮ้ย
ไอ้ตรง Extra
ทุกคนระวังนะ
ไหนอะ
The Source Create
ไอ้ตรง
มาโปรดมี skill pause นะ
ไอ้ตรง Extra คุณ
อือฮะ
มาโปรดมี skill ที่ทำให้ skill ใช้ไม่ได้นะ
มาโปรดมีเหรอ
เออเออเขาอยากเรียกอยู่
หมื่นเลยนะเนี่ย
มาโปรดเก็บเงินเนี่ย
เลยตามมีบอร์ดกลายเป็น
ไม่มาโปรด try harder ดูจากวินก็รู้แล้วไหมอ่ะ
เออเล่นทุกวันอะ
เออมาปลดชายฮาร์ดมากเลย
เฮ้ยดู
ทุกคน
เล็งไปหามาปลดเล็งไปหามาปลด
อย่าเพิ่งตี
เออทุกคน
แม็กใช้
เถอะ
ทุกคน
Infinity ค่ามาโปรดเลย
เอ้ยมาปลดมีสติอ่ะ
มีสติดีดีดีกว่าเควินนะ
อะ
เราเล่นเราเล่น
โอเคแม็กได้เลย
เราเล่นเราเล่น
โฮมเดี๋ยวเราเขียนความลับแม็กในแชทนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เค
แล้ว
พี่
เขา
ก็
ชิอะ
หมายถึง เขาไม่ถึงมาโปรดอ่ะมีสติ ดี ในด้านการเรียน1 ล้านลบ1 ล้านเปอร์เซ็นต์
อะไรวะเนี่ย
เออจริง จริง
นี่มันการแบบ แม็กหน้าคุณน่าจะ
ขอโทษขอโทษเควินเควินขอโทษเควินขอโทษครับขอโทษครับ
แม็กหน้าคุณน่าจะถลอกแล้วนะแผลทำอย่างเนี้ย
เอ้ย ความลับเริ่มเปิดเผยออกมาเป็น
เอาคือโอเชียนยังอยู่อีกเหรอโอเชียนยังอยู่อีกเหรอเขาไม่รู้นะ
แบบ ดูไม่ใช่ความลับเริ่มเปิดเผยออกมาทีละนิดทีละนิดแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ปริศนาคำใบ้ที่หนึ่ง
คุณ แม่อะไร โอ้
ดมไปเต็ม
ไม่น่าใช้ skill นี้เลย
ทุกคน ปดลงมาปดลงมาปดเล่นหัวมาปด
เออตอนนี้
<laughs> แล้วมือถือกลาง
มีคนกำลังถูกลุม
<laughs>
ตอนเช้าเรายังแบบ ดีอยู่เลยพอโฮมาแบบเรากลายเป็นขี้แตะพีพี่ฟูฟู
เขาไม่รู้ตัวว่าเขาถูกลุมอยู่
เอาเควินตอนเช้าคุณได้เล่นกับเขาป่ะ
อืมไม่ก่อนที่คุณจะมาเราแบบกลายเป็นแบบคนที่
อ๋อ
เก่งที่สุดอืม
โฮมโฮมเราตีโต้ไปก่อน
แล้วพอคุณมาแล้วเราไปเล่นดูโอกับคุณเราดูแบบกระจอกไปเลย
ตี
ซึ่งมันขี้แตกพีพี่ฟูฟู
โตที่นี้คือ
เฮ้ย
คุณเห็นอายังเกอร์รีมิกซ์ไหม
โฮมส่งมาหน่อย
โอ้
ไป
โห โอ้
วินี่เหรอเคเลยเคนี่เหรออ้าวเขาโดน
ย พระเจ้าช่วย
ไปก่อนนี้ มาโปรด try hard
ใช่มาปวด try hard เกินแต่เขายังไม่เอาจริงในการใช้ Infinity นะ เพราะมันเดี๋ยวมันง่ายเกิน โอ้
เออ
chicken nugget W home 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 W home
ทุกคน เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวเควินคุณ W ตัวเอง
เราจริงนะ
ทุกคนเปลี่ยนเป้าหมายเป็นแรงเควินแทน
ได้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 
เออ
อุ้ย คุณพวกคุณรู้สึกไหม
เออใครมาใช้ฟีดแถวนี้
งงอ่ะ
พวกคุณรู้สึกบ้างว่า
เออ
โดนตัวเอง
พวกคุณรู้สึกไหมว่า skill แบบไอ้ที่ตีบอลแรงขึ้นอ่ะมันโดน nerf
ไม่รู้
เออ
Raging Defect
เออนั่นแหละแต่ก่อนอะมันดี
ไปหามาโปรดแล้วล่ะ
เออใช่ใช่มาผล
เออเดี๋ยวทุกคนสามเหลี่ยมมาโปรดกัน
โอเค
เอ้ย
อืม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 ว่า
เย้
การ W ย่อมาจากอะไร
โอ้เฮล
เอ่มโหวตโหวต
ไม่เชื่อ
ไม่
อุ้ย
โอ้
โฮมคุณเสียสละได้ไหมเดี๋ยวเขาหนึ่งหนึ่งกับมาโปรดเอง
แม็ก W ย่อมาจากอะไร
W ย่อมาจาก
วิน
winner
โหวตไม่ใช่เหรอโหวตโหวต
<laughs>
โฮมคุณเสียสละได้ไหม
ไม่ได้เราต้องสู้อย่างเต็มความสามารถ
เฮ้ยเรามีสปินหนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
อุ้ย
ต้อง
ได้
เฮ้ย
เชียร์
Daily Reward
คุณ
เดลี่
มัน นั่น
เราสุ่มฮาโลวีนเราได้กล่องแล้วแต่เราไม่ได้มูเกนเราได้ดาบ
เฮ้ย
Daily Reward คุณมันมีมากขึ้น มันกลายเป็น14 วัน
ว้าว ดาบอย่างที่ เนาะแม่สลีปแบกเนาะแม่สลีปแบก
เอามาเพียงวิมสลิกแบ็ก
What the hell
เรียบร้อย มา
อีตา
อามาเพียว
โปรดโดน infinity ค่ะ
ฉันน่ะเบียวสลิปแบบฉันลองยิง
ฉันน่ะเบียวที่สุดในโลก
เหมือนแม็กเลย
เออจริง
โอเค yes
W แม็ก
เอ้ยเดี๋ยวนะเขาแก้ไขไอ้บั๊กที่มันทะลุไปตรงนี้
อะไร ไม่ไม่ไม่มาโปรดไม่มีฝีมือคุณ
มันง่ายเกินอ่ะพอเขาใช้อินอ่ะ
เออง่ายเกินพวกคุณ
มาคุณมาโปรดไม่มีฝีมือไงมาโปรดเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ใช้
อะไรเนี่ย skill อะไรไม่รู้
มาโปรดใช้ฟอนต์มาโปรดใช้ฟอนต์
มาโปรด มาโปรดใช้ฟอร์ส
อะไรมาโปรดแล้วอะไร เทียนมาโปรดนะคุณเดี๋ยวใช้ปูตอนใกล้ๆแบบตีแล้วอะ
อุ้ยอุ้ย
เออแม็กเอลิว เอามากัน
อะไร
เอากันกัน
<laughs>
อะไรเนี่ยอุ้ย
หยุดใช้ฟอนต์ได้แล้วไอ้เด็กเวียนแม่ง
เออ
มันน่ารำคาญอ่ะเออพูดง่ายๆมันไม่ได้น่ากลัวน่า
มา โปรดไม่มีฝีมือไงมาโปรดเลยไม่ให้แม็กใช้ ability เอามา
เออใช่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 
ใช่แบบ
โปรดไข่
ไร้ฝีมืออะพูดง่ายๆอะ
ตอน กิน30 นาที คุณรู้ไหมทำไมเพราะมาปวดไก่
เออ
โอ
โอเค
เฮ้ย
้
แบบ แล้วอ่ะจบจบจบ
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.